สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกอีกเช่นเคยครับซึ่งในวันนี้ผมอยู่ที่โรงอาหารศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาจะนำคุณผู้ชมมาดูการจัดบรรจุภัณฑ์นะครับเป็นอาหารกลางวันและก็อาหารแห้งเพื่อส่งมอบให้กับเด็กที่รับบริการอยู่ที่ศูนย์ของเราทั้ง 32 หน่วยบริการซึ่งจะเป็นอะไรนั้นติดตามรับชมได้ที่ท่านผู้อำนวยการของเราได้เลยครับ
วันนี้เป็นเราจัดชุดนะครับ อาหารกลางวันและอาหารแห้งเป็น รอบที่2ในโควิดที่ระบาดใหม่ในรอบที่3นี้นะครับ โดยที่เรามีอาหาร แบบนี้ก็เรียกว่าอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ เป็นมาม่าหมูสับนะครับ ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลเด็ก ชอบรับประทานนะครับ เอาใส่ลงไปนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็น อาหารประเภท โปรตีนนะครับ เป็นกุนเชียง ซึ่งถามว่ารอบที่แล้วก็ใส่เข้าไปสำหรับรอบนี้ก็เป็น9มื้อเหมือนกันนะครับ อาหารเที่ยงและอาหารว่าง กุนเชียงก็ทำได้หลากหลายนะครับ เมนูอาหารด้วยกัน เป็นโปรตีน แล้วก็อันนี้เป็น หมูฝอยนะครับ ซึ่ง รสชาติดีนะครับ มีทั้งหมู แล้วก็กระเทียม แล้วก็ทำออกมานะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วยกัน เป็นทั้งโปรตีนแล้วก็ไขมัน แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ ก็ยังเป็นอาหารที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ ขนมนะครับยูโรเค้กคัสตาร์ดเค้กนะครับ ทั้งหมด12 ชิ้นนะครับ 12 ชิ้นยกทั้งกล่องนะครับ แล้วก็วิตามินซีนะครับ วิตามินซีดียังไง ช่วงนี้จากงานวิจัยบอกว่าวิตามินซีเนี่ย จะช่วยป้องกันนะครับโควิด ได้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเป็นรสเปรี้ยวนี้เราก็มีวิตามินซีนะครับ ให้เด็กไป แล้วก็มีนม โรงเรียนที่ก็พร้อมแพ็คไปด้วยกันนะครับ เพื่อที่ให้ไปถึงบ้านเด็กเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือใบงาน เกณฑ์การศึกษาหน่วยรอบรู้เรื่องโควิด -19 นะครับ เป็นเกมเพื่อจับคู่กัน นะครับ นี่เป็นใบงานให้คนเรียนรู้อีกหน้าหนึ่ง ก็เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา11จังหวัดนครราชสีมาการปฏิบัติตัวในช่วงที่ไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดนะครับทำยังไงต่างๆอันนี้ผู้ปกครองก็ไปช่วยกันกับคุณครูเพื่อเด็กมีความรู้ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดของ ห้องสาขาร่างกายหรือสุขภาพหรือการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ให้สำหรับเด็กหนึ่งคน รอบหลังนะครับก็เป็นใบงานต่างๆที่นั้นมานะครับ เพื่อเด็กได้เรียนรู้ต่างๆนะครับประกอบงาน ก็เป็นชุดออกมาแบบนี้นะครับ ชุดออกมาแบบนี้ เตรียมแพ็คที่จะส่งก็จะมีที่อยู่นะครับเป็นสุดท้ายเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย พร้อมเช่นอันนี้เป็นของ เด็ก ห้องออทิสติกนะครับที่อยู่ เรียบร้อยนี่พร้อมที่จะส่งนะครับอีกประมาณ2วัน2วันหรือ3วันหรืออาจจะวันนี้ บางคนก็จะได้รับเลย อันนี้ก็เป็นชุด ก็เรียกว่าชุดอาหารแห้งและอาหาร ที่เป็นอาหารกลางวันแล้วก็อาหารว่างนะครับเป็น เราเรียกว่าสายใยรักแห่งความห่วงใย การศึกษาพิเศษไทย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคนนะครับเราระดม สรรพกำลังหลายส่วนด้วยกันเช่น อันนี้ห้องสาขาร่างกาย ห้องเขต5เขต6และหลายๆเขตนะครับแต่ละคนก็มาช่วยกันแพ็คแล้วก็ เดี๋ยวบริษัทก็ อาจจะไปส่งถึงบ้านเด็กนะครับ คุณครูก็ ไม่ต้องไปจนถึงหน้างานเพราะว่าโควิดเราก็ต้องการให้คนอยู่ที่ตั้ง อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ เด็กๆและผู้ปกครองและบุคลากรทุกคนนะครับที่เราจะ สานสายใยรักแห่งความห่วงใยการศึกษาพิเศษไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่เราทำกันอย่างต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วและก็นี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะครูปามนางสาวภัทรินสุวรรณโรจนะค่ะ จากงานระดมทุน วันนี้เราได้ทำกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ในช่วงโรคระบาดโควิด -19 เราได้จัดทำกล่อง อาหารสารใยรักส่งให้ผู้ปกครอง และเด็กๆที่รับบริการอยู่กับเรานะคะ ในโครงการนี้เราก็ได้บรรจุอาหารแห้งทั้งหมดลงอยู่ในกล่อง ค่ะก็ขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ร่วมทำบุญกับเราได้นะคะ สามารถร่วมบริจาคเป็นสิ่งของของใช้หรือปัจจัยพื้นฐาน สำหรับท่านใดที่บริจาคเป็นเงินสด สามารถลดหย่อนภาษีได้2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรค่ะ
เพราะทั้งหมดนี้คือสายใยรักแห่งความผูกพันสร้างการศึกษาพิเศษไทย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับคณินจุลเสวกทีมงานข่าวรอบรั้วรายงาน สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ